เท่าไหร่ครับสองจาน
สองจานแปดสิบบาทจ้ะ
จานแปดสิบบาท รวมข้าวโพดด้วยสองฝัก
สองฝักฝักละยี่สิบเป็นสี่สิบจ้ะ
ครับผม
ร้อยยี่สิบพอดีเลยจ้ะ
ร้อยยี่สิบนี่เลยครับ
โอเค
ร้อยยี่สิบ
ข้าวโพดจ้า
ครับ
แม่ฮันแน่ คนละฝักกันเลยเหรอ
ได้
อ๋อ
เจ๊
เว้นระยะห่างจ้า social distancing
Social distancing เหรอเพื่อน
ขอโทษนะเจ๊กับคนอ่ะมันใช่แต่กับพืชกับผักแล้วเนี่ย มันไม่ต้อง
มันต้องห่างปะอาจารย์โทรไหมสาธารณสุขน่ะให้โทรไหม
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
จะกลับไหมจะกินไหมหรือจะยังไง
ถ้าอย่างเงี้ยผมไม่กินหรอกคืน
เออ
เอาเงินผมคืนไปด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านเลยครับ
กินก็กินเขาไม่คืนตังค์เราก็กิน
ถ้างั้นอ่ะกูว่าสองฝักไม่พอหรอก
ทำไมอ่ะ
เราเอาไปเลยพันฝัก กินยังไงก็ไม่อิ่มหรอก
เจ็ดแปดเม็ดเนี่ยว่าสองฝักก็พอ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เว้นห่างเหมือนเดิมไปกลับบ้าน
สวัสดีครับ ถ่ายทอดช่องอะไรช่องไทยรัฐสามสองนะครับเวลา สี่ทุ่ม สี่ทุ่ม
แม่ฮะ
สี่สี่ทุ่มสี่สิบนะครับ
ผมนอนไม่หลับอะครับ
หรือโหลดแอป One Championship นะครับมาดูได้เลยถ่ายทอด้
โอ ย
สด
ผีมีที่ไหนอะลูก
ทุ่มครึ่งนะครับผม
ผีมันไม่มีผี
มีสิแม่เมื่อกี้ผมดูในทีวีมัน
ราดา ราคาไปดาวอังคารแล้ว
มันก็เป็นหนังปะลูกมันหลอก
ทีเด็ดคืนนี้หน่อยครับทีเด็ดคืนนี้ไม่ทราบนะครับ
เราปะล่ะมันมาบีบคอลูกปะล่ะ
ก็ผมกลัวครับว่า
คืนนี้ไม่ทราบพอดีผมเพิ่งชั่งน้ำหนักอะไรเสร็จนะครับมันจะ
ยังไง เอาเอาเอาอย่างเงี้ยแม่แม่ผมผมเอาเอาดาบ
ได้กินนะครับ ชั่งน้ำหนักแล้วครับใช่ครับชั่งผ่านแล้วครับอยากฟังรถถังพูดใต้ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุก
หน้าผี ไปสู้กับผี
จะว่า
คนเลยครับผม
ชักจะหนักละลูกไปนอนเถอะไป
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่อะไร
ไม่ได้ เอาวางลงเลยแล้วก็ไปนอน
ผมโอเค
อ่า ถ้างั้นแม่ช่วยไปไปปิดไฟให้หนูได้ไหมอ่ะผมกลัวว่าเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าผมไปปิดเดี๋ยวผีมันมา
ครับผมผมครับ
โอ้ย
พี่รักและโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจครับผม
ไปลูก
ครับ
จิ้งจกหนึ่งตัวสองหาง
โอ้ยเอีย โอ้ยเอีย
จิ้งจกหนึ่งตัวสองหางสองอ่ะสองสี่อ่ะสองหนึ่ง
แม่ทำอะไรอ่ะ
ทีเด็ดคืนนี้ทีเด็ดคืนนี้ฟุตบอลเหรอครับฟุตบอลก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ
ตีหวยลูก
ตีหวยมันเกี่ยวอะไรกับจิ้งจกอะครับ
ก็จิ้งจกอ่ะเขามีสองหางถ้ามันเป็นตัวเลข
ดูแต่ภาพพอไม่ต้องฟังเสียง
ก็จิ้งจกก็จอจอเจ็ด
ตัวราคาแพงมากรถถังครับผม
แม่แล้วจิ้งจกสองหาง
ติดตามทุกวันขอบคุณครับ
พิการเขาไม่สบายแล้วมันตีเป็นเลขป่ะ
อย่าไปพูดแบบนั้นลูก
อันนี้เอาอย่างแต่โอเค
ตีปากเข้าอายุเลย
พยายามครับผมครับ
แล้วพรุ่งนี้หาข้าวกินเองด้วยแม่ไม่อยู่
แม่ไปไหนอ่ะ
แม่จะไปวัด
พรุ่งนี้สู้ๆผมครับ
จะไปขอน้ำมนต์มาอาบน้ำด้วยเพราะว่าช่วงนี้
โอ้บางอย่างใหม่ๆมากุ้ม
ที่ น้ำกินตลอดเลยเหนื่อย
ผมครับบาง
แล้วแม่จะกลับมา
สู้ครับผมครับผมครับ
ห้าโมงเย็นนะลูก
โอ้ทุกกำลังใจครับ
อ่ะ
เต็มที่ครับผม
ก็ไหว้หลวงพ่อเสร็จแม่ก็ต้องอ้อมไปหลังวัดมีจอมปลวกก็ต้องไหว้ไหมล่ะลูก
กินก่อน
พี่พี่ปวกเขากินไม้ไม่ใช่หรอแม่
มีโอกาสมาเที่ยวสิงห์บุรีนะครับครับผมคุณหนุ่ม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอฟ ซี ครับลาลาทองผมครับ
ก็มันจริงอ่ะแม่
แมนยูแน่นอนครับผมคืนนี้แมนยูแน่นอนนะครับ
ใครจะยังไง
เล่นได้เล่นได้ครับ
อย่าไปพูดให้ใครได้ยินมาดิ คนอื่นได้ยินเขาจะ ด่าแม่ว่าสอนลูกไม่ดีเพราะเจ้าจริงๆเราเนี่ย
อยากจะบอกว่าส้มตำสิงคโปร์เนี่ยเผ็ดมากๆเลยนะ
แม่อะไร
ส้มตำสิงคโปร์เผ็ดมากเลยนะ
ทุกบุญบาป
ศรัทธาของพี่โป่งหินเหล็กไฟเหรอครับ
รอเชียร์ครับว่าชนะกับไม้ได้นะครับผมครับ
ลูกตายเถอะถ้าลูกไม่ฟัง
พี่ถังชกกี่โมงพรุ่งนี้ชกมวยเริ่มทุ่มครึ่งครับ พี่ถังต่อแพงครับผม
ไม่น่าจะตัวอยู่เลย
สวัสดีครับซุปเปอร์สตาร์วันโอ้ยขอบคุณครับ อยู่กับใครอยู่คนเดียวครับอยู่คนเดียวอาจารย์อยู่อีกห้องนะสวัสดีสองร้อยท่านนะครับ
อืมปลายผมแข็งมากเลยอ่ะแสดงว่าไม่เคยอบไอ้น้ำไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหม
ก็ฝาก เอฟ ซี ไปติดตามช่อง YouTube ผมด้วยนะครับ
จัด
พิมพ์ว่ารถถังภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็รถถังจิตรเมืองนนท์ภาษาไทยนะครับ
โคนน้องดำแล้วนะ
อร่อยครับอร่อย
ลองเพิ่มเซรั่มทำเนาะทำลองลองดู
ลองพิมพ์ให้นะครับ
น้ำพริกหนุ่มต้องกินกับแคบอะไรนะแคบหมูแคบไก่เราจะตกแต่งด้วยผ้าขาว
ช่อง YouTube นะครับฝากช่อง YouTube ด้วย
และกิจกรรมเนี่ยเราควรจะบิงอะไรดี
บิงโกค่ะ
บิงซูสิครับ
งั้นเอา
ฝากช่อง YouTube ด้วยนะครับ
มีทั้งม้ามีทั้งแกะเนี่ยนะ
รถถังรามี่ถ้าต่อยไม่สู้ครับไม่สู้ไม่สู้ซันโวสวัสดีครับ
แกะไหม
แกะด้วย
คนยะลาเป็นกำลังใจให้ผมครับชกกี่โมงครับชกทุ่มทุ่มครึ่งนะครับ
เอาเนื้อด้วยเอาปูด้วยสองอย่างนะ
ฝากด้วยนะครับช่อง YouTube นะครับ
ไปจตุคาม
ช่อง YouTube ผมเองพี่สาวว่าไงนะ
ก็เรียกว่าลูกเลิฟลูกเลิฟ
กินเยอะๆนะครับพี่รอคนจะนักมาโอเค
ดีแล้วไม่เล่นก็ดี
คิดถึงเบียร์ได้ไหมครับครับผม
ดูไอ้น้องนี่พูดไม่รู้เรื่องจริง
พยอ เอฟ ซี ครับผม บังป๊อกสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่รถถังพี่บ่าวครับผมครับผมสวัสดีทุกคนเลยสวัสดี ช่างผ่านนะครับช่างผ่านแล้วนะครับ รถถังหุ่นฟิต กินวีป่ะไม่ครับไม่ครับซ้อมครับซ้อม เอฟ ซี รถถังครับผมไอดอลของผมครับ ดัวบอกรามี่กับดัวสองลุมหนึ่งรถถังสู้ไหมเดิมพันนมแผงสองกล่อง ให้ดัวพูดให้ชัดก่อน ค่อยเจอกัน สวัสดีครับพี่สวัสดีน้องซันโว มาทางสวัสดีครับครับผม ลุยครับลุยลุย
สวัสดีครับ
เราชมครับพี่ชายของผมครับ
อยู่กับคุณโสภิตจิต
เอฟ ซี หาดใหญ่ครับผม
ครับคุณโสภิตครับ
สวัสดีค่ะคุณพันพุทธแต่คุณผู้ชมค่ะสวัสดีค่ะโสภิตจิตแปรปรวนค่ะ
เราไปกันที่
สวัสดีครับ
โสภิตครับ
ขอดิฉันเริ่มก่อนเลยนะคะ
ช่างรอบเดียวครับช่างรอบเดียวพรุ่งนี้รอชกเลยครับ
ตื่นเต้นมากๆสำหรับข่าวของโสภิตค่ะ
รอบเดียวนะช่างรอบเดียว
ชายน่าสงสัย
เค เอฟ ซี โอ้โห
อาชญากรรมอุกอาจ
โอ้โหกินอ้วนแล้วนะ
ในตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
อ้วนแล้วนะอ้วนแล้วกินยับเลย รถถัง
ตลาดแห่งหนึ่งในจังหวัด
ผม
ตรงไหนฮะมันมัน
มีชกกี่โมงครับพรุ่งนี้อ๋อทุ่มครึ่งนะครับโจทานแอคเกอร์ตี้มีโอกาสได้เจออีกครั้งไหมก็แล้วแต่โปรโมเตอร์นะครับ
ชาวเชียงใหม่ก็
ฟิตกี่กี่เปอร์เซ็นต์ก็ฟิตเต็มเต็มร้อยครับเต็มร้อยครับเพื่อชัยชนะครับ อากาศหนาวไหมก็ไม่ได้รู้อากาศเลยแต่อยู่ในห้องเย็นมากครับชนะกลับมานะน้องโอ้ยขอบคุณครับพี่พงศิริเปล่า น่าใช่มั้ง เอฟ ซี สมุทรปราการครับผม
ปะแฟนคลับชาว
สวัสดีครับ
ที่
ต่อรถถังสองหมื่นครับคืนนี้ก็ของครับ
ใหญ่แห่งหนึ่งในเขตเขตหนึ่งที่กรุงเทพมหานครค่ะ
คิดถึงออบินอ๋ออาจารย์บินอยู่อีกห้องครับ
ช่วยระบุหน่อยว่า
คิดถึงแม่ได้ครับครับผม
ว่าห้างแห่งหนึ่งในเขตเขตหนึ่งกรุงเทพมหานครมันตรงไหนอะ
พี่รถถังทำไมพี่อืด
ใช่ไหมนักข่าว
อืดจังครับอ๋อเพิ่งกินครับเพิ่งกินเสร็จ
ฉันไม่ใช่เลขาโอ้นะคะคุณพันธุ์
ติดตามอยู่นะครับพี่รถถังครับผม
งั้นข่าว
หล่อเกินน้องใจโหไม่หล่อครับ
นะฮะเพื่อคุณผู้ชมจะได้รู้ด้วย
ลองดูแล้วกัน
เอาผ่อนเต็มที่ครับเต็มที่ครับ
โอ้ ข่าวนี้ถึงขั้นอุทานเสียงดังแล้วโอ้เลยนะคะผมยาว
ก็ฝากไปติดตามช่อง
กระต่าย
YouTube ผมด้วยนะครับนี่ครับที่ผมปักหมุดไว้ครับช่อง YouTube ผมเอง
ถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ
ฝากไปติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวจะไปแจกกางเกงนักมวยในช่อง YouTube นะ
ไปขึ้นเงินที่
นะ
ทางตรง
ท่านใดที่ต้องการกางเกงนักมวยผมไปแจกในช่อง YouTube นะท่านใดที่ไม่กดติดตามช่อง YouTube ก็อดได้นะ
ซื้อของที่ร้านสะดวกซื้อ
ใช่แน่นอนครับ
และคุณยาย
ลุยๆครับผม
ที่หมู่บ้านตรงนั้นอำเภอ
เอฟ ซีนโนดครับผม
จังหวัด
ชนะนกยกสองพอนะครับเสียเวลาหอครับผม
แล้วขอความร่วมมือนะคะยกมือไหว้เลยค่ะใครที่อยู่บริเวณนั้นเห็นลอตเตอรี่คุณยายนะคะ
เอาใจนะกลับมานะครับครับผมครับผม
ที่หมู่บ้านนี้เลยนะคะ
คุณโสภิตครับ
ครับผม
ไว้เลยเพราะคุณบอกว่าที่ตรงนั้น
มาโชว์เจ็ดสีได้ไหมครับน่าจะไม่ได้นะครับ
ตรงนี้ ทางโน้นหล่นทางนั้นอะไรทางโน้นทางนี้ทางนั้นตรงโน้นตรงนี้
สวัสดีครับคุณนุ
เหรอ
สวัสดีเทรนเนอร์อ่า
ฉันจะรู้
ซุปเปอร์เล็กด้วยครับซุปเปอร์เล็กเป็นไงครับผ่านยัง
เอ๊ะมันก็ไม่ได้ติดที่ลอตเตอรี่มันหายที่ฉันรู้ไหมคะ
แต่ว่าข่าวไม่ลงรายละเอียด
ขอที่เด็กคืนนี้หน่อยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเล่นไปเดี๋ยวผมดูให้เดี๋ยวผมดูให้
คุณ คุณแทรกฉันตลอดเลยฉันไม่โอเคเลยนะคะฉัน
เดี๋ยวผมเช็คให้
ไม่โอเค
รู้แล้วที่คุณบรรจงไม่อ่านข่าวคู่คุณนะเพราะอย่างนี้นี่เอง
ผมนี่แค่คุณบรรจงไม่เอา
ใช่ค่ะเขามีคุณต้องคุณแป๊ะคุณแป๊ะชอบชายฉันจะเอาแก้วที่แตกฟาดหัวคุณเลย
เดี๋ยวผมดูให้แป๊บนะ
ถ้าคุณเก่งจริง คุณก็อ่านเองไปเลย
ครับผม
อ่านได้แล้วครับเพราะว่าเวลาหมดแล้ว
แล้วเพื่อนด้วยโอเคครับ
ครับอ้าววันนี้พวกเราทางนี้คงลาคุณผู้ชมทางนู้นไปก่อน
เหมือนคุณประชดฉันคุณเลย
อ๋อไม่สู้ครับ
เอาละครับอ่ะงั้นลา
แค่ลาลาก็คือลา
ลาไปก่อนดีกว่านะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้าสวัสดีครับ คุณบรรจงไม่ชอบผม
เขาบอกฉันหลายรอบแล้ว
แม่บ้านเขาถามเรื่องแก้วแตกไปหลายใบแล้วนะฮะ
คุณแป๊ะทำไม่ใช่คุณบรรจง
โอ้คุณแป๊ะ
เดี๋ยวผมรู้ทีเด็ดให้นะ
สวัสดีค่ะอ๋อสวัสดีค่ะทำอะไรคะเนี่ย เออมาตัดผมค่ะ ตัดผมเหรอ
ผมชอบแมนยูนะ
นั่งเลยจ้ะ
คนนี้ผมชอบแมนยูนะ
เอาเป็นบ๊อบก็ได้ค่ะพี่อยากเปลี่ยนแนวอะค่ะ โอเคได้บ๊อบป่าป่าอย่างนี้เนาะ ใช่ค่ะ โอเค
ผมชอบแมนยูนะคืนนี้ จะย้ำชัยอีกครั้งอ่ะ
เท่าไหร่คะพี่ ร้อยห้าสิบจ้ะ โอเคค่ะ โอเคไหมคะ
เล่นแมนยูไปนะดีที่สุดแล้ว
อุ้ยโอเคเลยค่ะพี่ อ่ะเรียบร้อยค่ะ ร้อยห้าสิบ
สวัสดีครับมาไอ้อึ้งโอ้ยเลย
ปลายผมแข็งมากเลยอ่ะน้องไม่ค่อยได้เข้านั้น
ยังไม่ได้ต่อยกับพี่ซุปเปอร์เล็กเลยนะครับ
บำรุงเลยนะ คอยค่ะนานๆ ปลายแข็งมากแล้วก็สำคัญคือแตกปลายมากเลยเนี่ยแสดงว่าไม่เคยอบไอ้น้ำไม่เคยทำอะไรเลยใช่ไหม
ไม่ครับไม่ครับ
ต้องทำนะผู้หญิงบางคนละเลยไงจริงแล้วการอบน้ำดีมากนะทำให้เราผมมีน้ำหนักไม่ไม่แตกปลายดูดิ
ต่อยครั้งนี้ได้ตัวไหร่
ลองเนาะลองไหม ลองค่ะ
เท่าเดิมนะครับ
ร้านพี่ดีมากรักษาผมให้เราแบบนุ่มอิ่มไงต้องหัวนิดนึงค่ะ
เรื่องสอง บวกหมัดหนึ่งสองครับผม
ตอนนี้แสกกลางเลยเนาะ โอ้ my god
สวัสดีครับ
โคนน้องดำแล้วนะ หรอคะโคน
อาถังสู้ๆนะครับผมครับ
ย้อมไหมอ่ะมันจะได้เป็นสีเดียวกันกับปลายไงย้อมนะลองย้อมดูเนาะ
ลองก็ได้ค่ะพี่ว่าโอเคใช่ไหมคะ
อ่า โอเคแหละจะได้เป็นสีเดียวกันกับปลายไง
ได้ค่ะ
อืมโอเคโอเค โอ้
เอาไปชกเต้นด้วยนะครับอ่าครับผม
หนักอ่ะมันฟูอ่ะ
คนไทยเราชมครับ เอฟ ซี ครับรถถังผมครับ
มีแต่
ครับฝากเป็นกำลังใจให้กับนัก มวยชาวไทยด้วยนะครับ
ใช่ไหม
ที่มาชกในวันนี้ครับ
เขาซื้อ
ให้ได้รับชัยชนะไปครับ
เนี่ยค่ะพี่ได้
อืมเอางี้แล้วกันน้องแนะนำลองไหม
ครับผมตอบแทนครับ ไปว่าคุณชกมาแทนนะ
เซรั่ม ผมจะได้แบบสปริงมีน้ำหนักไม่ได้ไม่ได้มาตาม
มาแทนเขามีการเตรียมตัวมานะ
อะไรลองลองดู
ลองลองลอง
มันก็ไม่ตอบตกลงแน่นอน
เรียบร้อยนั่งนานนะวันนี้นั่งนานเลยนะ
นี่แต่ว่าสบายมากเลยนะคะรู้สึกเหมือนแบบผมเรานิ่มขึ้นนะพี่ดีมากเลยค่ะปึ๊บปึ๊บ นี่ค่ะพี่ ร้อยห้าสิบค่ะ
สามหมื่นห้า
ฮะสามหมื่นห้าอะไรพี่ค่าอะไรเนี่ย
เอ้าน้องจ๋า ไม่ได้ถามพี่พี่
โอเคเดี๋ยวผมขออนุญาต
สี่ชั่วโมงไม่ได้นับ
กินข้าวอาบน้ำก่อนนะครับ
ก็พี่บอกว่าแต่ละอย่างก็ลองอะพี่ก็พี่บอกว่าลองไหมลองไหมหนูก็บอกว่า
สวัสดีครับ